ว่ายายน้อยจะสอยได้ไหม เตรียมตัวรับแขก เอฟ สอง <laughs> ยายเตรียมรับแขกพี่น้องค่ะมะพร้าวมะพร้าวเท่นต้นสิสอยลงมาได้บ่ให้กำลังใจยายน้อยนะถ้ามีผู้สนับสนุนก็ ดูให้จบ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์คิดเหมือนกันทำเหมือนกันในเวลาอันเดียวกัน นะคะ ไปสามอู้เก่งยายน้อยเก่ง เป็นอย่างอื่นนะคะมีควันแบบนี้ด้วยแบบนี้เขาเรียกว่าควันนะคะถือแบบนี้ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะดูคลิปยายให้จบแล้วก็ เอฟ สอง <laughs> ยายเตรียมรับแขกพี่น้องค่ะมะพร้าวมะพร้าวเท่นต้นสิสอยลงมาได้บ่ให้กำลังใจยายน้อยนะ ที่ช่องของแข็งน้ำ อ่ะ คือว่าแนวอื่นเด้อ เอ ไอ นะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะ ยายน้อยสอยมะพร้าว รู้จักบอก ได้นะคะได้หนึ่งลูกแล้ว ว้าวลูกที่สองก็ได้แล้วไปสามอู้เก่งยายน้อยเก่ง เป็นอย่างอื่นนะคะมีควันแบบนี้ด้วยแบบนี้เขาเรียกว่าควันนะคะถือแบบนี้ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะดูคลิปยายให้จบแล้วก็ ไปสามอู้เก่งยายน้อยเก่ง สี่หวานนะคะหวานหอม <laughs> ยายจะเตรียมไว้รับแขกค่ะได้สามทีหน่วย <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ถ้ามีผู้สนับสนุนก็ ดูให้จบ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์คิดเหมือนกันทำเหมือนกันในเวลาอันเดียวกัน นะคะ มะพร้าวไม่มีน้ำก็มีเลย เอฟ สอง <laughs> ยายเตรียมรับแขกพี่น้องค่ะมะพร้าวมะพร้าวเท่นต้นสิซอยลงมาได้บ่ให้กำลังใจยายน้อยนะคะ คือว่าแนวอื่นเด้อ เอ ไอ นะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะ ยายน้อยสอยมะพร้าว รู้จักบอกโอ้ได้เยอะ ลูกหันลูกนะพ่อ เสียงนี่คือ เสียงมะพร้าวเด้อพี่น้องมะพร้าวหล่นใส่หลังคา หวานนะคะหวานหอม <laughs> ยายจะเตรียมไว้รับแขกค่ะได้สามสี่หน่วย <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ค่ะว่ายายน้อยจะสอยได้ไหม เตรียมตัวรับแขก เป็นอย่างอื่นนะคะมีควันแบบนี้ด้วยแบบนี้เขาเรียกว่าควันนะคะถือแบบนี้ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะดูคลิปยายให้จบแล้วก็ ถ้ามีผู้สนับสนุนก็ ดูให้จบ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์คิดเหมือนกันทำเหมือนกันในเวลาอันเดียวกัน นะคะ นโยบายเดียวกันค่ะแล้วเราจะโตไปด้วยกันขอบคุณค่ะ แปลก เดี๋ยวยายลองเบิ่งเด้อ ยายจะลองดูว่า มะพร้าวบ้านยายน้อยลูก ยายเพิ่งก่อใจคิดว่า ย่างนะยายมะพร้าวค่ะ ซอยมะพร้าวไว้รับแขก ฮ่าฮ่าฮ่า คือลงยากแค่น้อย ลูกนี้ลงยากมาก สิเกาะได้บ่เนาะ ได้ยินข่าวว่า เดี๋ยวนี้ จะมีหน่วยมาเยี่ยมยามฮอดบ้านว่าซั่นนะคะ มาเยี่ยมบ้านเป็นอย่างอื่นนะคะมีควันแบบนี้ด้วยแบบนี้เขาเรียกว่าควันนะคะถือแบบนี้ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะดูคลิปยายให้จบแล้วก็ โอ้ได้เยอะ ลูกหันลูกนะพ่อ เสียงนี่คือ เสียงมะพร้าวเด้อพี่น้องมะพร้าวหล่นใส่หลังคาที่ เฝ้าติดตามนะคะนี่คือมะพร้าวนะคะอย่าคิด <laughs> คือลงยากเลย ลูกนี้ลงยากมาก สี่เป็นอย่างอื่นนะคะมีควันแบบนี้ด้วยแบบนี้เขาเรียกว่าควันนะคะถือแบบนี้ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะดูคลิปยายให้จบแล้วก็ เอ้า หน่วยนี่คือบ่มีน้ำ โอ้ย เอ้า นโยบายเดียวกันค่ะแล้วเราจะโตไปด้วยกันขอบคุณค่ะ หน่วยนี่คือลงยากใช่ละ มะพร้าวไม่มีน้ำก็มีเลย ย่าเพิ่งก่อใจคิดว่า ย่างนะย่างข้าวค่ะ ซอยมะพร้าวไว้รับแขก หน่วยนี่คือลงยากใช่ละ มะพร้าวไม่มีน้ำก็มีเลย สี่ ค่ะว่ายายน้อยจะสอยได้ไหม เตรียมตัวรับแขก ค่ะว่ายายน้อยจะสอยได้ไหม เตรียมตัวรับแขก อ่ะ คือว่าแนวอื่นเด้อ เอ ไอ นะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะ ยายน้อยสอยมะพร้าว รู้จักหวานนะคะหวานหอม <laughs> ยายจะเตรียมไว้รับแขกค่ะได้สามสี่หน่วย <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ เอ้า หน่วยนี่คือบ่มีน้ำ โอ้ย <laughs> เอ้า แปลก เดี๋ยวยายลองเบิ่งเด้อ ยายจะลองดูว่า มะพร้าวบ้านยายน้อยลูกมะพร้าวโอ้เขาไม่ใส่กันเลย สี่ สี่ สิเกาะได้บ่เนาะ ได้ยินข่าวว่า เดี๋ยวนี้ จะมีหน่วยมาเยี่ยมยามฮอดบ้านว่าสั่นนะคะ มาเยี่ยมบ้านมาแล้ว ได้นะคะ หนึ่งสอง สาม แปด เดี๋ยวยายลองเบิ่งเด้อ ยายจะลองดูว่า มะพร้าวบ้านยายน้อยลูกหวานนะคะหวานหอม <laughs> ยายจะเตรียมไว้รับแขกค่ะได้สามสี่หน่วย <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ เอฟ สอง <laughs> ยายเตรียมรับแขกพี่น้องค่ะมัก